อย
ครับ
มีขมิ้น
อืม
มีธนาคา
ครับ
อืม
มีมะขาม
อืม
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
เอางี้พี่อะไรที่พี่ไม่มีดีกว่า
เรียกว่าใส่อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับใส่อยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็สำคัญก็คือว่า
เออเหรอ
ในนี้เนี่ยครับเป็น5ฟรีนะครับ5ฟรีเนี่ยก็คือดีต่อสุขภาพผิวนะครับ
ครับ
ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่ใส่สารสังเคราะห์ด้วย
เออ
ปกติเนี่ยผมเนี่ยนะครับสบู่ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของสิว
อืม
ฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
บนผิวหนังนะครับแล้วก็รอยรบรอยเลือนเพราะว่ามันมีสารสกัดที่มันเป็นเกี่ยวกับว่า สมุนไพรอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเก่าต้อนรับเซลล์ผิวใหม่นะครับปกติเนี่ยผมขายอยู่ในราคา290
ครับ
บาทนะครับแต่ลดเต็มที่เลยเนี่ย
ครับผม แต่วันนี้เลย
พี่เลยอ่ะ
ลดเต็มที่เลยก็เหลือ190แต่วันนี้มาที่ของคุณแท็กนะครับแล้วก็พี่
ครับ
อ่า
ติ่งนะครับ
ครับ
ผมลดไปเลย159 บาท
โอ้
แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดช็อปตอนนี้ถ้าช็อปตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้
ถ้าเกิดช็อปตอนนี้ไม่ได้แค่สบู่นะจ๊ะ
ตอนนี้ จ้า
เพราะว่าเราให้แพ็กเกจนี้ไปด้วยเลย
โอ้โห
อะไรจ๊ะ
นั่นก็คือกล่องใส่สบู่นะครับ
โอ้
อ๋อ
ย
โอ้สุดยอด
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอะไรไหมผมเป็นคนชอบล้างหน้าแล้วผมอยากไปใช้ล้างหน้าผมทุกที่
จะได้พกไปได้
เออ
ผมก็เลยคิดว่าอยากจะพกไปทุกที่นี่อ่ะรีวิวจากผู้ที่เคยใช้งานมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปบวชพระมานะครับ
เออ
มา
ไป
ไปรีวิวจากผู้ที่ใช้
นี่สวัสดีคือขออนุญาตคือให้ดูหัวเลยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่หัวมันหน้ามันนี่ผมลงทุนไม่แต่งหน้ามาเพื่อน้องเลยนะเนี่ย
กล่องใส่สบู่
ครับ
คือให้ดูเลยว่าปกติหัวผมเนี่ยมันมากแล้วมันสิวชอบขึ้นนะครับเวลาบวชเนี่ยโกนหัวทีนี่หันไปมองซ้ายมองขวาเพื่อนที่บวชด้วยกันนี่ไม่ได้ว่านะครับขอบางคนยังบวชอยู่หลวงพี่ขออภัยนะเลือดอาบเลยเพราะว่าเขามีสิวที่หัวแต่หัวผมเนี่ยดูนะครับหลังจากที่ฟอกสบู่ของคุณเติ้ลไปนะครับสบู่เซโซไปเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าสบู่เซโซเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงนะแต่ที่แน่ๆคือหลังจากล้างไปเนี่ยหน้าผมใสขึ้นนะครับแล้วไอ้เวลาโกนหนวดแล้วมันชอบ
ครับ ครับ ครับ
หลวงพี่
เป็นสิวอ่ะ
หลวงพี่ล้างหัวก่อนล้างหัวก่อนล้างหัวก่อนหลวงพี่
ล้างตรงนี้เลยเนี่ย หลวงพี่เอาหลวงพี่เอาตรงนั้นแหละ
หลวงพี่
นี่เอาดิล้างให้ดูเลยอ่ะนี่ว่ามันใช้ได้จริง
โอ้ เราจะไม่มีไฟดูดกันนะฮะ
เฮ้ยไฟจะดูดกูวะเนี่ย
บอกเลยนะครับว่าสบู่นี้นะครับดีมากๆและราคาตอนนี้คือดีสุดๆโคตรของโคตรดีเลยโคตรคุ้ม
นี่ดีจริง นี่ล้างให้ดูล้างให้ดูนี่
หลวงพี่ยืนตรงนี้เลย
ครับ
ล้างให้ดูว่ามันแบบผมบอกเลยนะใครที่มีลูกมีหลานมีพี่มีน้องที่กำลังเป็นสิวอยู่นะครับแล้วเป็นสิวนี่มันทรมาน
ครับ ครับ
ได้เลย
สิวหน้าสิวหน้าสิวตัวสิวหลังสิวก้นสิวหน้าอกสิวตรงไหนก็แล้วแต่
ไม่มันก็
ครับ
เวลาเทคนิคนะฟอกแบบนี้นะแล้วทิ้งไว้สักประมาณ5นะไอ้1นาทีนะ
ครับ
ครับ
อย่าต่ำกว่า1นาทีเพื่อให้เขาเรียกว่าสารสกัดของสมุนไพรเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิว
ครับ
ผมไม่เคยเจอสบู่ที่ไหนที่ใส่เขาเรียกว่าสารสกัดที่ชื่อว่าเหงือกปลาหมอ
อืม
ทีออยเหงือกปลาหมอนะครับผมสองอย่างนี้สำคัญมากเพราะมันไปช่วยลดการอักเสบแล้วก็ดูแลเรื่องสิวสิวนี่เรื่องใหญ่นะดังนั้นนะครับอย่านะเนี่ยเชื่อเลยว่านี่ให้ดูเลยว่าหัวเนี่ยปกติมันต้องมีสิวนะคนโกนหัวเนี่ยเป็นสิวขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
หลวงพี่ล้างก่อนนะ
แต่เนี่ยนะครับนะเชื่อ
หลวงพี่
หลวงพี่เชื่อหลวงพี่
เอางี้หลวงพี่
หลวง
เอางี้หลวงพี่
ดีจริงเชื่อหลวงพี่
พี่ล้างก่อน
เดี๋ยวหลวงพี่ต้องล้างก่อน
ดีจริงดีจริง อ่ะ
เอาแม่ลาดเลยลาดเลยแม่ลาดลาดเลย
หลวงพี่ล้างก่อน หลวงพี่ขอโทษนะคะ ขอสมานะ
ลาดเลย ลาดเลยแม่แม่ลาดเลย โอ้ยลาดเลยแม่
ไม่ใช่
กูว่าแล้วต้องมาพวกนี้ไอเราก็จนลงพนมมือรอ
ไม่ เอา เอาก็มึงบอกให้กูลากไปเถอะ
ระหว่างนี้อย่าดูเพลินนะฮะกดไปด้วยกดไปด้วยนะฮะกด
กดด้วยกดด้วย
ก็มึงบอก
ไม่
ไปด้วย
ให้กูลาดมาจ้ะ
ดีจริงๆแล้วสบู่ก้อน
ลาดพี่เขา
แม่แล้วก็ไม่บอก
หนึ่งเนี่ยมันผมบอกราคาก่อนนะ
ปะโถเอ้ย
190 บาทใช้ได้3เดือน3เดือนเนี่ยมันตก
มึงไม่บอกล่ะ
หารออกมา3เดือนเนี่ยตกวันละ2บาทนะเดือนละ60บาท6 38ตกวันละ2บาทล้างเช้า1บาทล้างเย็น1บาทโคตรคุ้ม
หลวงพี่ขอโทษนะ
ครับผมแล้วบอกเลยนะครับว่า
ขอโทษสมาร์ทเออ
ณตอนนี้นะครับในราคา
ใกล้ๆทางนี้ทางนี้ทางนี้
159 บาท
ทางนี้เลยต้นไม้เลยต้นไม้
159 บาทนะครับเดี๋ยวให้ดูแกะให้ดูข้างในแบบผมตั้งใจว่าจะทำสบู่อันนี้เนี่ย
ต้นไม้เลย ขอโทษนะโอเคอ่ะ
ไปเมืองนอกเลยล่ะผมตั้งใจทำอย่างดีเฮ้ยแกะไม่ได้
กูจะเป็นผู้ควบคุมสายยางในวันนี้ วันนี้เป็นวันลอยกระทงสายยางอยู่ในมือดร.
ผมบอกเลย
มาริกา
ผมบอกเลย
กูจะไม่ยอมให้สายยางอยู่ในมือใคร
ครับผม
นี่ ช่องนี้มันคนทะเลาะกันอ่ะเหมือนคนทะเลาะกันมาไลฟ์อ่ะ
ครับ
กูได้ข่าววันนี้พี่
บอกเลย
เอาโนโน
เป๊กจะมาชำระล้างแค้นกูด้วย
เดี๋ยวให้แขกก่อนเดี๋ยว
ไป
นี่ดูนะครับ
5 4 3 2 1กดค่ะ
นี่กด159 บาท ปกติขายอยู่290 บาทแต่วันนี้ ซื้อไป1ก้อน แถมอันนี้ไอ้ฟรีนี้ไปเลยนะครับ
เอาสบู่ เอาสบู่ไปให้พี่นะ
นี่
เนี่ยแล้วกูก็มาดูเนี่ย
เฮียมึงหันกล้องไปดิ เมื่อกี้อะ
แล้วกูก็ต้องมาเจออะไรเนี่ย
หลวงพี่ หลวงพี่ช่วยลูกด้วย
นี่รายการเดอะช็อคนี่รายการเดอะช็อค
หลวงพี่ หลวงพี่ช่วยลูกด้วย
โอ้ยเหลือเชื่อ
แล้ว กูก็นั่งหนาวอะแม่
โอ้นี่รายการเดอะช็อคชัดๆอ่ะเอาเป็นว่ากดออเดอร์กันด่วนๆนะครับตอนนี้นะบอกเลยนะครับเชื่อหลวงพี่นะฮะชื่อในธรรมชื่อว่าปัญญาอันทคิขุนะครับผมนะ
เออ ดูนี่เปียก
ครับ
เอาเป็นว่าเชื่อหลวงพี่เธอดีจริงๆบอกเลยนะครับผม
ครับ อันนี้นะครับผมบอกนิดนึงแล้วกันนะครับในนี้นะมี
นะ
TT Oil นะครับ
สวัสดีครับ
TT Oil เนี่ยช่วยเรื่องของ
ครับ
ไม่ใช่รักษาไม่ได้ช่วยบรรเทาอาการสิวอักเสบสิวต่างๆนะครับแล้วก็มีหญ้าเหงือกปลาหมอหญ้าเหงือกปลาหมอเนี่ยแก้แบบพวกช่วยบรรเทาอาการผิวหนังอักเสบอาการคันอาการ
อ่า อ่า
อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับใบหน้านะครับยังมีมหาด
อ่าอ่า อ่า
ตัวด้วยนะตัวก็ได้นะ
เนี่ยนะครับมหาดเนี่ยช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวเก่านะครับเซลล์ผิวใหม่มีตัวของไพรนะครับไพรก็เป็นสารสครับจาก
อ่า มึงเปิดเพลงหลอนสิ
ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
หนังกัน
หน้าเด้งเลยอ่ะล้างหน้า
นะ
เลิศมากเลย
เด้งเลย
ผมเนี่ยใช้ตลอดนะครับแล้วผมก็ใช้ตัวนี้อยู่ตัวเดียวเลยนะครับใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ใช่ไหม เลิศมาก
ผมบอกเลยว่าตัวนี้นี่ดีมากๆนะอยากจะบอกเลยว่าสำหรับใครที่กำลังแบบว่าอยากจะติดกระดุมเม็ดแรกในการดูแลผิวพรรณหน้าให้ถูกต้องนะครับต้องนี่เลยครับเซโซโซแล้ววันนี้นี่สุดคุ้มเลยนะครับ
ค่ะ
ซื้อวันนี้นะครับ1ก้อนนะครับในราคา159 บาทนะครับโปรวันนี้นะและผมบอกนะอันนี้นะครับซื้อ1ก้อนได้กล่องใส่สบู่ไปด้วยนะจ๊ะกล่องใส่สบู่ก็ดีมากเลย
กล่องใส่สบู่ก็38 บาทแล้วนะ
ใช่มันแบบไม่มันมีราคานะ
มูลค่า 50 บาทแล้วนะ
<laughs> มันมีราคานะบอกก่อนนะครับแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะ
แล้วมันเลิศมากมันใส่ไปเลยทุกคนไอ้เรื่องกล่องใส่สบู่นี่มันเลิศมากเลยดร.มัลลิกาบอกเลยคือถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะเอาสบู่ติดตัวไปไหนก็ตามอย่างเงี้ยเกิด
ครับ ครับครับ
เปิดไม่ได้
เปิดยังไงนะพี่
นี่ครับ
ใส่ไปเลยอย่างนี้ไงอย่างนี้ไงแล้วก็ปิดฝาได้แล้วใ
ปิดฝาแล้วก็
นี่ง่าย
ส่กระเป๋าไปเชียงใหม่ได้
พกไปได้ทุกที่ที่อยากจะพกไปไปไหนก็ได้นะครับ
กดค่ะจากราคานะคะ300กว่าบาทเหลือ159กด
กดเล
โอ้
ย กดเลยกดเลยกดเลย
กดเลยกดเลยกดเลยนะครับตอนนี้
กดเลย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 
เอาไปเอาไป
จัดไปจัดไปจัดไป
จัดไป
จัด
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 ไป
ไป
ไปจัด
จัดไป
จัดไปจัดไป
ไปจัดไป
ไป
จัดไป
วันละ 2 บาท
เลย
จัด
เท่านั้นการล้างหน้าแล้ววันละ 2 บาทเท่านั้น
ไปไป แบบโอ้โหโคตรจะคุ้มเลยนะครับราคาดีมากๆนะครับขายเอาสังคมจริงๆนะ
จริง
โอเค
ขายเอาอาชีพและเอาสังคม
ครับผม
ถูก
ขายเอาเรื่องเอาราวขายดูแลต้นตระกูล
ใช่
ใช่ นะฮะเราจะไม่โดนไฟดูดกันเนาะ
ไม่โดนพี่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ต้องห่วง
เฮ้ยถ้าโดนไฟดูดสักคนนี่ดังเลยนะ
โอ้อย่าเลยพี่อย่าเลยอย่าเลย
มาถึงตัวนี้บ้างมียาโกรมียาโกรไหมมียาโกรไหม
มียาโก
ได้มีอะไรต่อ
มี
พี่รู้สึกหลอนหลอนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อนตอนเนี้ยหนาว นะครับ
ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ
ครับผม
โอ้ผมต้องเปลี่ยนเสียงด้วยใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับ
สำหรับมียาโกรนะครับ
ใช่
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมเนี่ยตั้งใจทำมากเพราะว่าหลายๆคนรู้ถ้าคนรู้หรือคนไม่รู้นะฮะถ้าคนรู้นี่ก็จะรู้ว่ามียาเนี่ยคลอดก่อนกำหนด
ใช่
ครับ
น้ำหนักแค่8ขีดเนี่ยน้ำหนักตัวมียาเนี่ยเท่าตัวเท่านี้นะฮะ
ตัวเท่าฝ่ามือเลย
จำได้พี่ออก
ใช่
ตัวนิดเดียว
ข่าว
ใช่แล้วก็เครียดมากเพราะว่าเขากินน้อยแล้วก็ป่วยบ่อยป่วยบ่อยแบบชนิดที่ว่าพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเขาป่วยแบบ เข้าโรงพยาบาลตลอดเวลาเลยครับ
ครับ
จนแบบมีปีนึงอ่ะปีที่ก่อนหน้าที่เราจะทำตัวมียาโกเนี่ยป่วยขนาดที่เดินไม่ได้เลยนะพี่
อืม
อ๋อ
เป็นสมองน้อยอักเสบ
ฮะ
เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งสำคัญที่สุดของพ่อแม่เนี่ยแล้วก็ ที่ห่วงใยกับลูกก็คือว่าอยากให้ลูกเติบโตสมวัย
ครับ
เออ
แล้วก็ไม่ป่วยบ่อยมียาโกเนี่ยนะครับในนี้นะครับเดี๋ยวให้ภรรยามาเล่าหน่อย
คุณ
ครับ
ภรรยานะขอเชิญตัวละครลับ
ภรรยา
เย้ตัวละครลับมาแล้ว
คุณมียา
คุณภรรยา
ไม่ได้กดถ่ายเนาะ
เอ้ยคุณภรรยาผมนะฮะ
มาเลยครับ
อธิบายไปเลย
สวัสดีค่ะ
ตัวละครลับเปิดเผยแล้วตอนนี้
ยังไงไหนดูซิ
ตัวละครลับ
โอเคมา อันนี้นะคะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กนะคะ ลูกเราอ่ะคือเกิดมาก็คลอดก่อนกำหนดน้ำหนักน้อยมาก
ครับ
ตอนคลอดเนี่ย8 ขีดเท่านั้น
เขาอะไรนักหนา
<laughs> โอเค แล้วคราวนี้พอเขาเริ่มโตขึ้นอ่ะเขาเข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก
อืม
แล้วไปโรงเรียนเนี่ยก็ยิ่งเข้าโรงพยาบาลแบบแทบทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ครับ
อืม
คราวนี้ เหตุการณ์ที่พี่เติ้ลเล่าก็คือน้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ติดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ส่งผลให้สมองน้อยอักเสบทำให้แบบเดินไม่ได้
อืม อืม
ซึ่งหมอบอกว่าแบบเบื้องต้นก็คือติดเชื้อ
ทั้งไวรัสแล้วก็แบคทีเรียด้วย
ทั้งไวรัสและแบคทีเรีย ซึ่งคราวนี้เราก็ไม่รู้จะป้องกันยังไง เราก็เลยพยายามจะหาอาหารเสริมอะไรมาเสริมให้ลูกเรา
อืม
ให้เขามีเกราะป้องกันนะคะ เวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลูกมีปัญหาก็คือ เขาเป็นเด็กที่น้ำหนักตกเกณฑ์ตลอดเวลาเป็นเด็กตัวเล็ก
อืม อืม
แล้วก็ป่วยง่ายคราวนี้ส่วนผสมที่เรามีในนี้นะคะ
อืม
ก็จะมี L-lysine L-lysine เนี่ยจะช่วยเรื่องเจริญอาหาร
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่ อ่ะทางนี้แล้วกันโอเคโอเคโอเค
ต่อเลยไม่เป็นไรได้เลยครับพี่
เด็กที่แบบไม่ชอบกินข้าวเวลาแบบจะต้องป้อนข้าวแล้วแบบร้องไห้งองแงอย่างเงี้ย
ครับ อืม
L-lysine ช่วยได้นะคะทำให้เขาอยากกินข้าวแบบ
ใช่ อืม
เลิศมาก
บ่อยๆขึ้นนะคะคือแบบให้ลูกสาวกินอ่ะคือกินข้าวทั้ง
อืม
ปรากฏว่าน้อง
วันเลย
อืม
ก็แหวแหว แหว แหว
อ่ะแล้วในนี้ยังมีอะไรอีก ยังมี elderberry elderberry นี่คือปัจจัยหลักเลยที่เราบอกว่าลูกเราอ่ะติดเชื้อ
ครับ อืม
elderberry คือสร้าง immune คือเสริมภูมิให้เด็กเด็กวัยไปโรงเรียนจำเป็นมากนะคะ
ครับ
คือเด็กเนี่ยสามารถทานได้เลยแนะนำนะคะ2ขวบขึ้นไป
อืม
2ขวบขึ้นไปเนี่ยทานได้ เพราะว่าเนื้อเราเป็นเจลลี่ แล้วเจลลี่เราเนี่ยก็คือไม่ได้ใส่สีด้วยนะคะ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยทานได้เลยไม่ฟันผุ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำตาลเลยนะคะ
อืม
ใครที่แบบกลัวลูกจะฟันผุ
เพราะเรา ในนี้เราใส่ไซริทอลนะครับไซริทอลก็คือสารที่มันอยู่ใน
อร่อยไหม
อร่อยมากพี่อร่อย
โอ้ยมันเป็นเจลลี่
ใช
เป็นเจลลี่ใส
่
เป็นเจลลี่
นะครับ
พี่บอก
ใช่ใช่
รสองุ่นรสองุ่น
ราคาก่อน ต้องบอก
ราคาโอเคอ่ะราคาปกตินะคะ เราขายที่ 450 บาท
ตอนนี้เหลือ
ตอนนี้เหลือคือปกติแล้วเราลดลงมาสุดๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ 390 แต่วันนี้คือเปิดแค่ตรงนี้เท่านั้น
ครับ
อืม
พอหมดไลฟ์นี้จะปิดแล้วนะคะ
ครับ
359 เท่านั้น
โอเค310นะ
คือจะบอ
310
359 ค่ะ
กว่า
คุ้มกว่าพาลูกไปโรงพยาบาล
ช่องพี่แท็กมีคูปองนะครับ
มีคูปองไหม
ตอนนี้ช่องพี่แท็กมีคูปองราคา305 บาทครับโอ้
ว้าว
ย
305 บาทเท่านั้นแล้วบอกเลยนะครับ
ตัวเลขกลมๆ300กดเลยค่ะ
กดเลยจ้า
เมียโกรเนี่ยเป็น
ไปกดนะ
ไปมีคูปองให้มีคูปองเร็วๆกดตอนนี้เลย
สิน
กดคูปองกดนะ
โอ้ยคุ้มคุ้ม
เมี
ครับ
คุ้ม
ยโกรเนี่ยเป็นสินค้าที่แบบว่าเราคือเราไม่ค่อยลดอ่ะเพราะว่าเรามีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาที่นี่เราต้องลดไปเลย
ครับ
แนะนำก็คือเด็กนะคะ
นะครับ
ทานวันละ1 ถึง 2 ซอง
อืม
ทานตอนท้องว่าง หรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ
ครับ
กล่องหนึ่งมี 10 ซองจะทานได้ประมาณ
ครับ
10 วัน
ครับ
ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจอยากให้ลูกทดลองเนี่ยอยากให้ลองไปเลย
ครับ
3 กล่องค่ะ
เออ
3 กล่องปกติเราขายอยู่ที่ 990 บาท มีค่าจัดส่งด้วยต่างหากนะคะ
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ 390 ก็จะเหลือ
305 บาท
305 บาท
โหอย่างคุ้มเลย
ใช่ตกซองหนึ่งประมาณ
นะครับ
30 บาท
แล้วขอโปรโมทอีกนิดนึงในนี้มีโปรไบโอติกเป็นโปรไบโอติก BC30 นะครับซึ่งเป็นโปรไบโอติกที่มีความแข็งแรงกว่าสายพันธุ์อื่นกว่า300 เท่าหมายความว่าไงหมายความว่าโปรไบโอติกชนิดนี้เนี่ยจะสามารถที่จะเราเวลาเราขนส่งเดินทางไกลๆหรือเราลืมทิ้งไว้ในรถเนี่ยมันจะไม่ตายง่ายๆมันมั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่ได้กินลูกของเราเนี่ยจะไม่รับประทานแค่ซาก
ครับ
อืม
ของตัว
โปรไบโอติกครับ
โปรไบโอติกเข้าไปแต่ลงไปถึงลำไส้เล็กแน่นอนลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กให้ไปอยู่ในระบบย่อยของเราได้แน่นอนนะครับสำหรับโปรไบโอติกอันนี้นะโหแบบผมบอกเลยว่ามันดีมาก
เลิศอ่ะ
แล้วเยลลี่นี่กินแล้วฟันไม่ผุด้วยใช่ไหม
พี่ต้นตอนนี้ลูกสาวอยู่เท่าไหร่แล้ววะ
ๆใช่ ตอนนี้ลูกสาวปี
จะ 8 ขวบ
เดือนนี้ 8 ขวบครับ
โอ
8 ขวบ้แล้วเขาเข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก
แล้ว อยากให้ดูขอให้ดูรูปก่อนมานี่เอาโทรศัพท์มานิดนึงโทษทีครับโทษทีครับอยากให้ดูรูปนิดนึงว่า
เออ เออเลิศมาก เออ
ผมไม่อยากให้ดูจริง
นี่เขาเป็นพ่อแม่ที่พยายามนะแล้วก็เป็นคุณย่าที่พยายามนะแล้วก็
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ดูแลอย่างที่ฉันเห็นคลิปตลอดเลยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงขั้นไปทำผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลครอบครัวเขานะ
ขออนุญาต
ทุกคนจัดไปนะใครมีที่ครอบครัวเด็กๆนะ
นะนี่คือรูปของมียาตอนคลอดนะครับเห็นไหมว่า
เออนี่อ่ะ เออ
เออ
ตัวเล็กมากๆเลยปัจจุบันพี่แท็ก
เออ
ตัวใหญ่แล้ว
ปัจจุบันล่าสุดผมที่ภูมิใจมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมภูมิใจมากว่าเมียบอกว่าจะส่งลูกแข่งขันว่ายน้ำ
ครับ
อ๋อ
ไอ้นั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดนะเราเห็นลูกเราจากแบบว่าตัวเล็กมาก
ครับ
อ่า
กินก็ไม่เก่งแล้วก็
อืม
อ่าอ่า
ไม่แบบป่วยบ่อยด้วย
อืม
จนวันนี้ไปแข่งชนะเลิศ
เฮ้ย
รางวัลที่1ว่ายน้ำ
เลิศ
เออ
รางวัลที่2ได้เหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดง 3อ่ะ
เลิ ศ
เออ
ผมแบบโอ้โหภูมิใจมากแล้วหนึ่งในนั้นนะตัวช่วยสำคัญเลยก็คือมียาโกรตัวนี้เลยครับ
ครับ
เออ
ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณซื้อไปให้ลูกคุณรับประทานเนี่ยคุณเสร็จผมแล้วเพราะว่าคุณจะต้องซื้อต่อเนื่องแน่นอน
เออ
ปกติร้านพี่ตั้นอยู่ใน
ครับ
TikTok ชื่อช่องว่าอะไรนะฮะ
ชื่อช่องมียาโกรเลยค่ะ
อ๋อมียาโก
ใช่กดไปที่ตะกร้าแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะใช
ครับผม
มียาโกรนะคะทุกคนตาม
่
ใช่
ไปแล้วก็ตามให้ตลอดเลยนะคะทุกคน
ใช่เพราะว่าเวลาเด็กเรียนว่ายน้ำอย่างเงี้ยพอขึ้นมาหัวจะเปียก
อืม
เออ
แล้วก็จะเสี่ยงเป็นภูมิแพ้
อ่า
ใช่
เสี่ยงไม่สบาย
ครับ
อ่า
ใช่
นอกจากเราเป่าผมเขาให้แห้งแล้วเนี่ยให้เขาทานอันนี้ด้วย
อืม อืม
จะช่วยได้มาก
เออ
แล้วบางทีเด็กนะเราก็ไม่ค่อยมีเวลานะเพราะว่าเวลาไปสระว่ายน้ำก็ไม่มีใดนะ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ถึงสมบูรณ์แบบขนาดนั้นบางทีหลานฉันอ่ะเปียกขึ้นมาแรกเลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้เป่าทันทีอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ใช่
เสี่ยงมากอันนี้เลิศ
แต่อันเนี้ยหนูอ่ะคือแบบหนูดูแลลูกแบบสุดๆเพราะว่าลูกคือเข้าโรงพยาบาลบ่อย
ใช่ไหม
ครับ
ไปโรงเรียนถ้าเกิดลูกขึ้นจากว่ายน้ำคือคลาสสุดท้ายอ่ะแม่พกไดไปเอง
เออ อ่า
อืม
แล้วก็ไดจนแบบแห้งสุดๆถึงพากลับบ้าน
อ๋อ แต่แม่คนอื่นไม่พกใดแล้วก็พกอันนี้ได้เลย
ใช่เลยพกอันนี้ด้วยใช่
มียาโกร
มีอาโกคือแบบว่าเรียกว่าหลอนเลยอ่ะแบบเหมือนกับว่าคือถ้าเกิดลูกเราอ่ะเราต้องถามพี่เลี้ยงตลอดเลยวันนี้กินหรือเปล่าวันนี้กินหรือ
เลย
เออเออเออ
ยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราแบบว่าคือมียาโกเนี่ยคือ
เออ
แบบเห็นชัดเห็นผล
เลิศ เออเห็นผลเห็นผล
มากๆเลยเลยอยากให้ทุกคนนะครับได้ใครมีลูกมีหลานนะบอกเลยว่าจัดไปรับรองคุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่า
ค่ะ ทุกคนมันเป็นแบบเจลลี่นะครับแล้วเด็กๆจะชอบแบบเจลลี่เพื่
ใช่
กินง่ายอร่อย
อมันเป็นแบบเจลลี่กินง่าย
แล้วห
รสองุ่น
มาก
นึ่งกล่องมี10ซองนะครับกินได้แบบว่า
กินได้10 วัน
ได้10วันนะครับถ้าเกิดอยากได้ลูกกินต่อเนื่องเป็นเดือนบอกเลยเป็นเดือนนะ
อ่า เออ
นี่เป็นเจลลี่ใสแบบนี้
เออเลิศ
กลิ่นเกรฟนะครับกลิ่นอะไรนะองุ่น
เออ
องุ่น
ชายมัสกัต
องุ่น
ชายมัสกัตนะครับ
อ่า
บอกว่าแบบกลิ่นแบบว่าหอมมากๆเลยนะ
อ่า
แม่กินได้ไหมถ้าเป็นอายุอย่างแม่นี่กินได้ไหม
ผู้ใหญ่กินได้
แม่
ความจริงอะผู้ใหญ่
นี่
บำรุงสมอง
ก็กินได้นะ
แม่
ด้วยบำรุงสมองด้วย
นี่ แม่บำรุงสมองแม่ต้องบำรุงสมอง
อ่ะ
แม่ต้อง
แขก
ว่าที่นายกรัฐมนตรี
สมองมึงหรือสมองกู
ว่าที่นายกรัฐมนตรี
หน้าที่นายกรัฐมนตรี
สมองมึงหรือสมองกู
หน้าที่นายกรัฐมนตรีแม่
และในฐานะที่แม่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วมีน้องเป็นลุงบีเป็น
คนต่อไปไปแล้วเราจะมีแท็กภรัณยูเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและอาบอบนวด
เป็นนาย ไปแม่ต้องกินแม่ต้องกิน
แล้วแท็กก็ต้องกิน
แท้ก็กินแล้ว
ผู้ใหญ่กินได้เด็กกินได้
อืม
บำรุงสมองจัดไป
โอ เคมีสินค้าอะไรนะ
อ่ะสบู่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 
อ่ะสบู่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 
อ่ะสบู่สบู่สบู่
แล้วก็
ยาสีฟันของแม่ดวงดาวได้ไหม
ใช่ครับ
มีเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมา
ได้ เดี๋ยวมา
ยาสีฟันมีกูต้า
อ่ะ
ครับ
อันนี้สบู่นี่คือ
อ่า
ทุกคนมี 2ตะกร้าก่อนนะทุกคนตอนนี้2ตะกร้าจัดไปเลยค่ะ
แบบว่า อันเนี้ยก้อนหนึ่งใช้ได้นานมากนะคะเห็นแค่นี้เนี่ย
ครับ
เออ
แบบว่ามันวางแบบพอเราล้างเสร็จอะวางปุ๊บอะนางจะไม่ย้อยไม่ไหลไม่อะไรเลย
อืม ใช่
นางจะเซ็ตตัวเป็นก้อนแบบนี้คือใช้ได้นานมากก้อนหนึ่ง
แล้วอันนี้นะครับ
ทั้งผิวทั้งหน้าใช่ไหม
ทั้งผิวทั้งหน้า
แถมกล่องไปด้วยนะจ๊ะเข้าไปดูใน
เลิศ
เออ
ตะกร้าได้เลยจ้ะแถมกล่องไปด้วยนะจ๊ะ
ไฮไลท์ของมันก็คือมันมีกล่องพกติดตามตัว
ใช่
ใช่เพิ่ง
ไม่ต้องใช้เจลอาบน้ำแต่ว่าสามารถมีสบู่และกล่อง
ที่นี่ที่แรกที่นี่ที่แรกที่แถมกล่อง
ใช่ที่นี่ที่แรกเลยที่แบบว่าโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นนี้นะครับ
ครับ
เลิศมาก
ทั้งลดด้วยแล้วก็ทั้งแถม
เออ แถมด้วย
กล่องไปด้วยนะครับโอ้โหบอกว่าคุ้มค่าจริงๆนะยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับทั้ง อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากบ้านเราเองตัวนี้มียากินเองทุกวันนะครับส่วนตัวนี้สบู่เซโซผมใช้เองทุกวัน
ครับ อืม
นี่ดูหน้า
นะฮะ
ครับ
ได้ใส่กิ๊กเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นบูลลี่เห็นผมแบบเฮ้ยโหหน้าดำมันไม่กำ
เออเออ
ล้ำจังเลย
โดนของโดนของ
กับละครอย่างเดียวไม่ได้เรื่องยังเป็นพระเอกอยู่หรือเปล่านะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับเห็นไหมครับหน้าใสกิ๊กเพราะนี่เลยสบู่เซโซนะครับส่วนลูกสาวก็แข็งแรงนะครับเพราะว่ามียาโกรคร
โอ้ยพระเอกหรือเปล่าวะ เออ
เออเอาซื้อไปเลยนะทุกคน
ับ
เดี๋ยวขอยาสีฟันกับกูต้า5 นาที
ไปต่อเลยครับ
ไปเลย
ยาสีฟันต่อเลย
มา
ต่
เลิศมากเลิศมากเลิศ
อ
มา
มากค่ะไปเลยค่ะ
มากูต้ากัน
แม่
นี่สิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านจารุ
ก่อนเพื่อความรวดเร็ว ครับ
นี่
จินดา
ผมมา
ผลิตภัณฑ์ดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะนี่แม่
ใช่ครับผมเริ่มที่กูต้าก่อนแล้วเดี๋ยวต่อที่ยาสีฟัน
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ยาสีฟันของเราต้องใช้เท่าเมล็ดถั่วเขียวนะครับผมเดี๋ยวแปรงให้ดูนะฮะเอายาสีฟันก่อนนะครับมาเลยนะ
ครับ เออ
วันนี้คุณจัดเต็มเลยนะ
นี
เออ่
คือยาสีฟันคุณตั้มนะ
โอ้ยหลวงพี่ได้ทุกรูปแบบเลย
ชื่อแบรนด์ยาสีฟันคุณตั้ม
หลวงพี่ใช้ทุกวัน
ใช้น้อยใช้น้อยแต่ฟองเยอะผู้ใหญ่ใช้ต้องเม็ดถั่วเขียวเด็กใช้ต้องหัวไม้ขีดไฟนะแล้วพระสงฆ์
เพ
เนนเด็กวัดพราหมณ์เนี่ยชอบใช้มากนะครับใช้น้อยแต่ฟองเยอะนะนี่ยังไม่ทันโดนน้ำนะเดี๋ยวให้ดูว่าใช้ต้องเม็ดถั่วเขียวพอฮะ
เงียบ
เนอะ
อันนี้นี่ดีจริงๆครับผมว่าใช้ตลอดเลยนะครับ ลดอาการแบบเสียวฟันอะไรด้วยนะ
รสชาติไม่เฝื่อนไม่ฝาดแปรงง่ายนะครับผู้ใหญ่ให้ต้องเม็ดถั่วเขียวเด็กใช้ต้องหัวไม้ขีดฟันใครที่กลัวแบบยาสีฟันสมุนไพรแล้วแบบเฮ้ยมันจะแสบปากมันจะแบบรสชาติมันจะเฝื่อนลิ้นจะดงจะ
ครับ
แม่รสชาติดี
ดำอันนี้ไม่มี
รสชาติดีแม่
แจ็คสมัยนี้แล้ว
อันนี้รู้โบราณเนาะ
มึงจะเอาใช้ไม่ข่อยอยู่เหรอ
แล้วก็ที่สำคัญต้องแปรงลิ้นด้วยนะเพราะว่ายาสีฟันเนี่ยมันจะเข้าไปเคลือบลิ้นนะครับทำให้ลิ้นเป็นสีชมพูนะ
เราจะใช้ไม่ข่อยไม่ได้นะ
อืม
ใครที่ใช้ลิ้นบ่อยๆอ่ะที่ว่าผม
ไหนดูลิ้นสิ
อืม
แลบลิ้นสิหลวงพี่แลบลิ้นดูสิ
แม่
เมื่อกี้หลวงพี่บอกว่าใครที่ใช้ลิ้นบ่อยๆต้องมีต้องใช้
หลวงพี่แลบลิ้นสิหลวงพี่
จากราคาเท่าไหร่ครับลุงพี่
วันนี้ราคาเท่าไหร่ออย
จาก179เหลือ129
100
เหลือ129โอเคทุกคน ไปเหลือ129ไปเจอเลยไปแล้ว
เร็ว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 
แม่ แม่มันเย็น
อันนี้
ยาสีฟันดารานะยาสีฟันดาราเร็ว
ยาสีฟันสมุนไพร ยาสมุนไพรที่นะฮะผมและคุณดวงดาวใช้นะครับผม
สมุนฟันสมุน
ยาสีฟันคุณตั้มนะฮะ1หลอดใช้ได้นาน3เดือนผู้ใหญ่ใช้ต้นไม้ถั่วเขียว
แล้วคุณแม่ดวงดาว คุณแม่ดวงดาวฟันยังอยู่ไหม
โอ้โหฟันคุณแม่แข็งแรงมากครับฟันเป๊ะมากครับผมนะใครสนใจ
ฟันเป๊ะ เราขายมาแล้ว 7 ปีนะคะฮะ
ขายมา 7 ปีแล้วนะครับผมนะโอ้โหขายไปทะลุ1 ล้านหลอดแล้วนะครับผมนะต้องบอกเลยว่านะครับวันนี้ใครสนใจยาสีฟันคุณตั้มนะครับนะ
โอ้
มึงลงร้านคุณร้อยหรอ
จัดไปเลย หลอดละ
ร้านคุณร้อยไป
129บาทเท่านั้นนะ
ร้อยล้านแล้วนะ
นะครับนะดูแล ฟอกสีฟันนะครับผมทำให้ฟันขออาวอนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะ ดูแลเรื่องกลิ่นปากนะครับปากสะอาดลมปากสดชื่นนะแล้ว
ครับ
เออ
ก็เหงือกอักเสบลิ้นอักเสบร้อนในกระหายน้ำเลือดออกตามไรฟันปวดเหงือกปวดฟันปวดลิ้น รับรองนะครับ ทุกอย่างจะมาลายหายไปสิ้นนะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะที่สำคัญนะ ใครที่แบบแปรงฟันของผมนะ ลิ้นคุณฟันคุณจะเรียบเรียบลื่นๆตลอดทั้งวันนะ feeling ของการแปรงฟันจะแบบรู้สึกว่าฟันสะอาดตลอดเวลานะครับ แล้วการันตีนะ ถ้าไปเขาเรียกว่าดูไปขูดหินปูนนะหินปูนไม่มีนะครับ
อ่ะ
บอกเลยว่าหมอฟันจะบอกเฮ้ยไปทำอะไรมาอย่างคุณแม่ผมไปตรวจฟันทุก6
เออ
เดือนเนี่ยหมอฟันจะบอกเลยว่าเออไม่มีหินปูนเลยดีมากๆเลยฝากไว้ด้วยนะครับยาสีฟันคุณตั้มนะครับผม
อืม เหลือเชื่อ
โอ้
จัดเลย
ตัวต่อไปพี่ตัวกูต้าเลย
นะ 129 บาทอ่ะ
ตัวต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไป
ต่อไปนะครับที่ถืออยู่ในมือตอนนี้นะครับคือกลูต้านะครับจากแบรนด์วีวีนะฮะต้องบอกเลยนะกลูต้าของเราเนี่ยขายเข้าปีที่ 4 แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรที่
อืม
5 นะครับเป็นสูตรพิเศษเลยนะครับ
ครับ
ที่วันนี้จัดโปรพิเศษเฉพาะช่องของคุณแท็กกับพี่ติ่งเท่านั้นนะครับ
อืม
ก็คือ
ครับ
ปกติแล้วนะครับเราขายอยู่ 3 กระปุก 299บาทวันนี้นะครับเอาไปเลย
ครับ
3 กระปุกนะครับนะลดราคาพิเศษเหลือ 269 บาทเท่านั้น
โอ้
เฮ้ย
ยเลิศเลิศเลิศ
เฮ้ย
269 บาทเท่านั้นนะทานได้
คูปองร้านพี่แท็ก 239 บาทนะครับตอนนี้
1 เดือน ตอนนี้ 239 บาทนะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
9 บาท
239 บาทให้ดูเลยว่านะ
เฮ้ย
สามกระปุกนะสามกระปุกนะ
ครับ ใช่นะครับผมให้ดูเลยว่า
สามกระปุกอีกกระปุกไปไหนวะ
นะฮะ ยาสุดอาจจะงงแล้วตอนนี้นะครับ
สามกระปุกเปล่า
คือวันนี้เป็นโปรลดโลกร้อนนะครับเนื่องจากเป็นวันลอยกระทงนะครับผมเนี่ยได้รวม
ครับ
3 กระปุกใส่เข้ามาในกระปุกเดียวปกติกระปุกหนึ่งมัน
เออ
20 เม็ดตอนนี้นะครับผม
เออ
3 กระปุกนะก็คือ 20บวก20บวก20 มาในกระปุกนี้กระปุกเดียว60 เม็ดนะครับผมนะ
อ๋อ
แล้ว
โปรลดโลกร้อนนะครับผมนะโปรลดโลกร้อนนะครับ3กระปุกรวมเป็น1นะครับในตะกร้าจะมีรายละเอียดอยู่นะครับ
อ่า
นะกลูต้าช่วยเรื่องอะไรบ้างหนึ่งนะครับปรับให้ผิวของเราเนี่ยขออาวอสว่างไสวสดใสออร่าดูแลปัญหาฝ้ากระรอยดำรอยแดงรอยสิวนะครับผมแล้วก็ช่วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องสิวอักเสบนะครับนะผิวแผลเผลออะไรที่เป็นอักเสบเนี่ยตัวนี้ช่วยดูแลในเรื่องของความอักเสบของร่างกายคุณด้วย
เออ ใช่
และที่สำคัญนะครับให้กินตอนเช้าปกป้องผิวคุณจากแสงแดดโดนแดดผิวไม่หมองคล้ำง่ายนะใครอยากได้จัดเลยนะครับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษซื้อ
อ่า อ๋อ
1 แถม 2 นะครับซื้อ 1 แถม 2 เอาไปเลย 3 กระปุก แต่เราจะบรรจุเข้าไปในกระปุกเดียวนะครับเราจะบรรจุเข้าไปในกระปุกเดียวนะครับผมได้ไปเลย 60 เม็ดแล้ว 1 เม็ดเนี่ยมีปริมาณถึง 596 มิลลิกรัมโดสกลูต้าบอกเลยว่าเยอะมากนะครับดูแลผิวคุณนะครับเปลี่ยนแปลงภายใน
โอ้
3 วันนะครับผมจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องกินตามที่ผมบอกคือ
อ่า
1 กินตอนท้องว่างเท่านั้นเพราะวีวีกูต้านะครับสกัดจากธรรมชาติ
หายใจทางไหนวะเนี่ย
เออ
นะวีวีกูต้าสกัดจากธรรมชาติ
พี่ หายใจนิดนึง
พี่เขาเร่งพี่เขาเร่ง
เฮ้ยไม่เป็นไรไปวิ่งไปได้อยู่
วีวีกูต้า วีวีกูต้านะครับย้ำนะต้องกินตอนท้องว่างเท่านั้นนะ
อ่า
ครับ
ครับเพราะกูต้าธรรมชาติจะแพ้กรดในกระเพาะอาหารแนะนำให้กินตอนท้องว่างเท่านั้นอันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะครับให้ดูเลยว่า
ครับ
โลดอ่ะ
ผมเนี่ยไปบิณฑบาตมา 12 วันพี่
ใช่หลวงพี่หน้าใสอยู่เลย
ยาไอเขาเรียกว่าอาหารเสริมก็ไม่ได้กินครีมก็ไม่ได้ทาเป็นพระทาไม่ได้
กินแต่นี่
เออ
นะครับนะ อันนี้คือหลังจากศึกมาก็กิน5วันติดแล้วก็มาไลฟ์เนี่ยนะครับผมแต่ว่าผมมีพื้นฐานของการกินกูต้าอยู่แล้วมันเลย
อ๋อ เออ ไง
boost ผิวขึ้นมา
บูทมา
ดังนั้นนะครับราคานี้ดีที่สุดในท้องตลาดแล้วยิ่งมีคูปองจากคุณแท็กด้วยนะครับ269 บาทลดเหลือเท่าไหร่นะ
239 บาทครับ
239 บาท
แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ
ทานได้ 1 เดือน
แล้วสำหรับตัวนี้นะครับคุณดวงดาวจารุจินดากินจริงกิน
ครับ ใช่
อ่ะ
ใช้จริงนะครับแล้วก็ใช้มาตลอดเวลาเลย
ใช่ครับผม
วันนี้คุณ
ใช่
ใครเห็นว่าคุณดวงดาว
ดวงดาวมาไหม
คุณดาวไม่ได้มานะครับ
สวย นะครับ
phone in เลย phone in เลย
ถามว่าคุณดวงดาวแบบเอ้ยทำไมสวยจังอะไรดังจังเพราะตัวนี้เลย
คุณดวงดาว
ครับผมนะพอดีคุณแม่ไปอัดอีก
ครับ
อ๋อ
รายการหนึ่งไม่งั้นมาได้ไว้คราวหน้ามา
โอเค ไม่ได้ก็มา
ครับผม
แน่นอน
แล้ว
ย้ำอีกทีนะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับเฉพาะในช่องของคุณแท็กกับพี่ติ่งเท่านั้นนะครับนะ269
ค่ะ
บาทนะครับจากราคาเต็มนะฮะ299 ประหยัดทันที30 บาทไม่พอนะครับยังจัดโปรโมชั่นพิเศษเป็นโปรลดโลกร้อนด้วยนะครับก็คือวันนี้ได้ร่วมลดการใช้ขยะกันนะครับเรายุบ 3กระปุกรวมเป็นกระปุกเดียวนะครับแต่ปริมาณเม็ดเท่าเดิมนะครับ1 เม็ด596
ค่ะ ใช่ เออ
มิลลิกรัมปรับให้ผิวแลดูสว่างสวยสดใส
ค่ะ
เฮ้ยเอาได้
ออร่านะครับมีผิวผออาวอและถ้าคุณ
เลิศ
ครับ
มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระนี่ผม48แล้วดูนะฮะ
ครับ เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
ฝ้ากระนี่คือไม่มีนะเมื่อกี้เพิ่งล้างหน้านี่อันนี้หน้าสดเลยนะครับผมดูแลเรื่อง
เหลือเชื่อ
เลิศ
ฝ้ากระ
เอ้า
เลิศ
ฝาก
รอยดำรอยแดงรอยสิวนะครับผม
และระหว่างนี้นะครับกำลังไลฟ์เฮ้ยไลฟ์อยู่นะครับคุณดวงดาวเห็นไหมใครเห็นคุณดวงดาวไหมยืนยันสักนิดหนึ่งนะครับว่ากูต้าเป็นยังไงครับ
คุณดวงดาว กลับสวัสดี
กูต้าช่วยผิวสว่างไสวสดใสออร่า
แล้วคุณ
ดูแลเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำแล้วก็ผิวหนังอักเสบป้องกันการเกิดสิวใหม่ด้วยโดยดาวจินดากินมาตลอดปีกับ2
ดวงดาวดู หน้ากัน
เดือนแล้ว
โอ้
74 ค่ะ
โอ้
ตอนนี้อายุ 74 แล้ว
โอ
นะ
้
เหลือเชื่อเหลือเชื่อขอบคุณ
ครับผม และ
เวลา
แม่ขับ
บอกที่บอก
ทำอะไรคุณดวงดาวไม่ได้เลยนอกจาก
รถไปเถอะ ขับรถไปก่อน
ครับผม
มีกูต้านี่เลยนี่เลิศมาก
นะใช่แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสารสกัดที่นะครับนะในเมื่อเราให้แม่เรากินแล้วเนี่ยเราต้องมั่นใจว่ามันดีต่อร่างกายจริงๆดังนั้นนะครับฝากสนับสนุนสินค้าของครอบครัวจารุจินดาด้วย
ขอบคุณครับ
ยาสีฟันนะครับกลูต้านะครับสบู่เซโซแล้วก็มียาโกรนะครับฝากด้วยนะครับผมนะครับย้ำอีกทีนะก่อนจะจาก
ครับ
อ่ะ
กันนะสำหรับร้านของคุณแท็กกับพี่ติ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับกลูต้านะครับกลูต้านะปกติเราไม่ได้ขายราคานี้พรุ่งนี้ถ้ากลับไปซื้อที่ร้านผมเนี่ยเราก็จะเป็นราคา299แล้วแล้วไม่มีคูปองให้เหลือ239ด้วย
ครับ
ดังนั้นถ้าคุณนะครับอยากมีผิวที่ดีผิวที่ออร่าจะปีใหม่แล้วนะเวลากลับบ้านไปเดินเข้าไปในหมู่บ้านเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมผิวดีจังทำไมผิวดีจังทำไมฟันขาวจังนะครับหน้าหัวเหอทำไมไม่มีสิวเลยเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของครอบครัวจารุจินดาซื้อให้หมดเลยนะครับผม
เออ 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 มิน่าล่ะ พี่ตั้มพี่เติ้ลหล่อมาก
ย้ำอีกทีวีวีกลูต้านะครับ1
ครับ
อ่ะ
เม็ด596 มิลลิกรัมวันนี้นะครับโปร3กระปุกยัดเข้าไปในกระปุกเดียวนะครับผมในราคาเพียงแค่จัดโปรตอนนี้239 บาทเท่านั้นนะครับราคาดีนะฮะบอกเลยว่าวิธีการกินนะครับกินตอนท้องว่างเช้าหรือก่อนนอนดีที่สุดเพราะว่ากลูต้าของเรานะครับผมสกัดจากพืชนะครับไม่มี
กูนึกถึงใครรู้ไหมกูนึกถึงพี่เชน กูเห็นพี่เชนมาแล้วแบบ
ครับ
เคมีเจือปนไม่มีส่วนผสมของสัตว์พี่ๆอิสลามพี่ๆทานเจทานมังสวิรัติทานได้หมดนะครับผม1เม็ด596 มิลลิกรัมผิวขาวมีออร่านะครับดูแลปัญหาเรื่องฝ้ากระรอยดำรอยแดงรอยสิวและที่สำคัญปกป้องผิวคุณจากแสงแดดโดนแดดไม่หมองคล้ำง่ายนะครับนี่คือกลูต้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นสูตร ingredient จากญี่ปุ่นนะครับมาบรรจุในไทยเพื่อประหยัดภาษีให้ทุกคนนะครับได้ซื้อในราคาที่ถูกนะครับผม
เหลือเชื่อ
ดังนั้นใครอยากได้วันนี้นะครับนะกดโปรของพี่แท็กนะครับกับพี่ติ่งนะ จาก 269 บาทนะครับลดเหลือ 239 บาท กดกันด่วนๆจำนวนจำกัดนะครับผม
กดไปเลยค่ะ ทุกคนกดเลย
ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากด้วย แล้วก็ฝากยาสีฟันด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่ตั้มเท่าไหร่นะ40เท่าไหร่นะ
ผม 48
ผม 45
มึงดู41ดิมึงอยู่ตรงกลางแพ็ค
โอ้
พี่ตั้มมานี่พี่ตั้มมานี่
หน้าหน้า
เอาจริงๆเอามึงดูเอามึงไม่เชื่อมึงไม่เชื่อมึงต้องกินกูตาแท้
หน้า หน้า หน้าเมียบ
กูตานี่มึงต้องกินเลยพี่ตั้มอ่ะ
เออ
สามหนุ่มสามมุมหน่อยพี่ตั้ม มึงแต้งมึงต้องกิน
อืม
เอาไปกินเลยไป
แล้ว
เออ
มีผมเป็นพระอยู่คนเดียวเนี่ย
เออ
นะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยวันนี้สนุกมาก
ขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณมากครับ
จัด
นะคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ไปเลยค่
ับ
ครับขอบคุณ
ะ
ครับ
นะ
ขอบคุณพี่ตั้ม
ขอบคุณมาก
มากเลยค่ะ
ครับ
พี่ติ๊กเดี๋ยวไว้เจอกันพี่สวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากพี่ตั้ม
ครับ
ได้ครับพี่